สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง พญาสุนัขเจ้าปัญญา ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
เสร็จข้าแน่เจ้ากวางน้อย โธ่เอ้ย พลาดแค่นิดเดียว
เจ้าเมืองผู้น่าเกรงขามสบถออกมาด้วยความโกรธ ในวันว่างๆที่ไม่มีว่าราชการใดๆ เจ้าเมืองมักจะนั่งรถไม้หุ้มหนังออกมาเที่ยวป่าล่าสัตว์ กระทั่งย่ำเย็นจนฟ้าเริ่มมืด เจ้าเมืองก็กลับเข้ามาในวัง พอกลับมาถึงวัง อยู่ๆล้อของรถไม้ก็ติดขัดอะไรบางอย่างทำให้หมุนได้ฝืด จึงจอดทิ้งเอาไว้ข้างนอกเพราะมืดมากแล้วกะว่าพรุ่งนี้เช้าผู้ดูแลจะมาแก้ไขแล้วค่อยเอาเข้าเก็บในโรงจอดตามปกติ แต่ในคืนนั้นฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เบาะหนังเปียกชุ่มไปด้วยหยาดน้ำฝน เมื่อฝนหยุดลงเบาะหนังก็เริ่มมีกลิ่นตุๆของหนังโชยไปไกล จนกลิ่นของมันเตะจมูกของเหล่าสุนัขทหารในวัง สร้างความฮือฮาให้แก่หมู่สุนัขว่ากลิ่นหอมๆเหล่านี้มาจากสิ่งใด เหล่าสุนัขทหารจึงพยายามดมกลิ่นตามหาเบาะหนัง กระทั่งมาเจอที่รถของเจ้าเมืองที่จอดทิ้งไว้ข้างนอก
นี่ไง กลิ่นที่เราตามหา มันมาจากตรงนี้ ช่างหอมหวนยิ่งนัก
เหล่าสุนัขทหารในวังต่างพากันเห่าหอนด้วยความพึงพอใจ จากนั้นก็พากันรุมถึงเบาะหนังจนพังยับเยินไม่เหลือชิ้นดี แทนที่จะช่วยกันเฝ้าดูแลของเจ้านายในวังให้ดีกลับร่วมใจกันช่วยทำลายสร้างความเสียหายหนัก
ว่ายังไงนะ เจ้าพูดอีกทีสิ
เช้าวันต่อมาเมื่อเจ้าเมืองสั่งให้เหล่าทหารไปเก็บรถไม้ เหล่าทหารก็เห็นว่าเบาะหนังบนรถไม้นั้นเสียหายไปแล้ว เมื่อนำความมาทูลถวายก็สร้างความพิโรธโกรธจัดให้แก่เจ้าเมือง รถไม้เบาะหนังนั้นเป็นคันโปรดที่เจ้าเมืองทรงใช้ออกป่าทุกครั้งแต่มันกลับพังพินาศไม่เหลือ กระหม่อมคิดว่าคงจะเป็นฝีมือของเหล่าสุนัขนอกวังเป็นแน่แท้พระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าแน่ใจได้ยังไง
หากเป็นเหล่าสุนัขในวังไม่มีทางเป็นไปได้แน่พระเจ้าค่ะ เพราะสุนัขทหารในวังทุกตัวล้วนแล้วแต่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ไม่มีทางทำลายข้าวของเช่นนี้แน่พระเจ้าค่ะ เมื่อได้ฟังเหตุผลที่ทหารว่ามาก็ฟังดูมีน้ำหนักไม่น้อย จนกระทั่งเจ้าเมืองมั่นใจ ว่าต้องเป็นฝีมือของพวกสุนัขนอกวังเป็นแน่ ด้วยความโกรธจัดจึงมีรับสั่งให้ทหารออกไปจัดการฆ่าสุนัขนอกวังทิ้งให้หมดเสียทุกตัวจะได้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ด้วยคำสั่งนั้นเหล่าทหารจึงออกล่าตัวสุนัขนอกวังและฆ่าทิ้งให้หมด แม้ว่าจะต้องพลิกแผ่นดินหาก็จะต้องไม่มีสุนัขนอกวังหลงเหลือมิเช่นนั้นแล้วก็อาจจะเป็นพวกเขาที่ถูกเจ้าเมืองจัดการแทน นั่นจึงมีซากของเหล่าสุนัขนอนตายนับหลายสิบตัวในทุกๆวันเหมือนฝุ่นผง ทำให้สุนัขนอกวังบางกลุ่มจึงต้องรีบอพยพกันเข้าป่าหาที่ลี้ภัย
มนุษย์นั้นจิตใจโหดเหี้ยมนักไล่เข็นฆ่าเราไม่เว้นแต่ละวันเราจะทำยังไงกันดี นั่นสิหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปเราอาจจะลี้ภัยได้แต่ก็ต้องอดตายในป่าอยู่ดี ข้าพอมีทาง มีแค่เขาผู้เดียว ที่จะช่วยเราได้
เหล่าสุนัขนอกวังที่อพยพจึงพากันเดินมาที่ป่าช้านอกเมือง บรรยากาศเต็มไปด้วยความน่ากลัวและวังเวงไร้เสียงของสิงสาราสัตว์เช่นป่าปกติที่ควรมี เหล่าสุนัขนอกวังเดินไปเรื่อยๆกระทั่งเจอกับสุนัขตัวหนึ่งที่คอยทำหน้าที่เฝ้าป่าช้าอยู่ มันแยกเขี้ยวให้พวกเขาด้วยความดุร้าย
อย่าทำอะไรพวกเขาเลย ให้พวกเขาเข้ามาเถอะ
กระทั่งแววเสียงปริศนาสุนัขที่กำลังแยกเขี้ยวนั้นก็หยุดทันทีและเดินนำพาสุนัขอพยพทั้งหลายให้เดินตาม กระทั่งมาเจอกับพญาสุนัขที่อาศัยอยู่ในป่าช้าแห่งนี้
พวกเจ้ามาหาข้าถึงที่นี่ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เหล่าสุนัขนอกวังจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องทั้งหมดให้แก่พญาสุนัขฟัง พญาสุนัขเองก็ไม่ได้เอ่ยขัดอะไร ตั้งใจฟังจนจบเรื่อง ก็ได้แต่ครุ่นคิดว่าเรื่องนี้ต้องไม่ใช่ฝีมือของเหล่าสุนัขนอกวังแน่นอน เพราะในวังนั้นมีทหารและสุนัขทหารคุ้มกันแน่นหนา เป็นเรื่องยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สุนัขภายนอกจะเข้าไปได้ง่ายๆอีกทั้งกำแพงวังก็ตั้งสูงตระหง่านครั้นหลุดเข้าไปได้ก็คงถูกสุนัขทหารจัดการเสียก่อนที่จะได้ทำลายทรัพย์สินในวัง
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง เป็นพระคุณอย่างสูงขอรับ
จากนั้นพญาสุนัขจึงระลึกถึงบุญบารมีที่ตนได้บำเพ็ญเพียรสั่งสมเอาไว้ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญบารมีที่ตนนั้นสั่งสมมาดีแล้ว และด้วยจิตเมตตาที่จะช่วยเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ขอจงช่วยคุ้มครองอย่าได้มีใครทำร้ายหรือคิดร้ายต่อเขาได้ ภายในเมืองที่เจ้าเมืองปกครองนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้คนขวักไขว่ เหล่าทหารก็ตามเข็นฆ่าสุนัขนอกวังด้วยความเหี้ยมโหด ช่างเป็นภาพที่ทรมานใจและสร้างความโศกเศร้าแก่ผู้ที่รักสัตว์นัก แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของเจ้าเมืองจึงทำได้แค่เฝ้าดูสุนัขเหล่านั้นตายไปทีละตัว กระทั่งเมื่อพญาสุนัขปรากฏตัวด้วยแรงอธิษฐานก่อนหน้านี้ ทำให้ไม่มีทหารคนไหนกล้าแตะต้องพญาสุนัขแม้กระทั่งแม่ทัพ แม่ทัพจึงมีเพียงคำสั่งให้จับตัวพญาสุนัขไปเข้าเฝ้าเจ้าเมืองเท่านั้น
เรื่องที่ข้าให้พวกเจ้าไปจัดการถึงไหนแล้วบ้าง
เมื่อทหารเข้าเฝ้าเจ้าเมืองก็ได้ไถ่ถามถึงเรื่องที่มอบหมาย ปรากฏว่าแม่ทัพก็อำอึงตอบมิกล้าบอกความจริงออกไป แต่สุดท้ายก็ต้องบอกและนำตัวพญาสุนัขเข้าเฝ้า สร้างความตกใจให้แก่เจ้าเมืองนัก ด้วยคำอธิษฐานของพญาสุนัขเจ้าเมืองจึงรีบบอกให้ทหารปล่อยตัวพญาสุนัขให้เป็นอิสระไร้การจับกุม
เอาละ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ไหนบอกมาสิว่าเจ้าเข้าวังข้ามาทำไม ขอเดชะ ข้าได้ยินมาว่ามีรับสั่งให้ออกเข่นฆ่าสุนัขนอกวัง ไม่ละเว้นแม้สักตัวเลยหรือพระเจ้าค่ะ อืม เพราะสุนัขนอกวังเหล่านั้นเข้ามาทำลายทรัพย์สินของข้า เบาะหนังบนรถไม้คู่ใจของข้าต้องพังไม่มีชิ้นดีก็เพราะพวกมัน เว้นเสียแต่เหล่าสุนัขทหารในวังที่เป็นข้อยกเว้น
พญาสุนัขจึงถามต่อด้วยความข้องใจ ใหญ่ถึงได้ละเว้นเพียงสุนัขในวัง นั่นแสดงออกถึงความลำเอียงเข้าข้างสุนัขของเจ้าเมืองเอง ธรรมดาแล้วเจ้าเมืองผู้ปกครองแผ่นดินต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมยึดมั่นในราชธรรมเนียมอย่างเคร่งครัด การที่มีรับสั่งให้ฆ่าสุนัขนอกวังที่ไม่มีเจ้าของเลี้ยงดูละเว้นสุนัขในวังที่มีคนเลี้ยงดูอย่างดีนั้นจะจัดได้ว่าเที่ยงธรรมได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าเมืองก็เริ่มพิโรธอีกครั้ง และกล่าวว่าเหล่าสุนัขทหารในวังล้วนแล้วแต่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไม่มีทางที่จะแสดงความก้าวร้าวเช่นนั้นออกมาได้ อีกทั้งยังกล่าวว่าพญาสุนัขนั้นบังอาจนัก ที่กล่าวหาว่าตนนั้นฆ่าผู้บริสุทธิ์
แล้วตัวเจ้าเองล่ะรู้หรือยังไงว่าใครคือตัวการ แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็เหล่าสุนัขในวังของท่านพระเจ้าค่ะ
เจ้าเมืองโมโหขึ้นหน้าพญาสุนัขตัวนี้บังอาจนักที่มากล่าวหาสุนัขในวังของเขา แต่ก่อนที่จะมีรับสั่งอะไรออกมาพญาสุนัขก็กล่าวว่ามีวิธีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสุนัขนอกวัง ซึ่งเจ้าเมืองก็ยอมรับฟังและให้โอกาส จะได้รู้กันไปเลยว่าใครผิดใครถูก พญาสุนัขจึงให้ทหารไปหาน้ำมันเปรียงมาแล้วนำมาขยำกับหญ้า จากนั้นก็นำไปให้สุนัขในวังกินทุกตัวแม้จะมีระแวงบ้างแต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เจ้าเมืองจึงสั่งให้นำสุนัขในวังเข้ามาแล้วให้ทหารนำน้ำมันเปรียงที่ขยำกับหญ้าแล้วเอาให้สุนัขในวังกินทุกตัว
เดอะนี่มันอะไรกัน
รอเพียงไม่นานความจริงก็ปรากฏ เมื่อเหล่าสุนัขในวังแต่ละตัวต่างก็อาเจียนออกมา แต่ละตัวนั้นมีเศษของเบาะหนังออกมากองเต็มไปหมด เพียงเท่านี้ความจริงก็ปรากฏแจ่มแจ้งแล้วว่าผู้ใดคือคนผิดผู้ใดคือผู้ถูกใส่ร้าย
นี่ข้าเข้าใจผิดมาตลอดเลยหรือ ทั้งยังสร้างบาปกรรมใหญ่หลวงนัก
เจ้าเมืองรู้สึกละอายแก่ใจนักที่ใช้อารมณ์ก่อเกิดเหตุมากกว่าปัญญา ทำไมสุนัขนอกวังหลายตัวต้องมีชะตากรรมที่น่าสงสาร แต่อดีตนั้นไม่สามารถย้อนกลับไปได้ จึงประกาศยกเลิกการตามล่าสุนัขนอกวังตลอดกาลอีกทั้งยังชื่นชมในความกล้าหาญของพญาสุนัขที่กล้าเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงถึงที่นี่เพียงเพื่อพี่น้องสุนัขนอกวังที่ได้รับความเดือดร้อน ตั้งแต่นั้นมาเจ้าเมืองก็โปรดให้นำอาหารอย่างดีไปเลี้ยงสุนัขทั้งหลายตลอดไป และทรงห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ทั้งหลายในเมืองที่ตนปกครองตลอดจนการนั่งปกครองของเจ้าเมืองจะสิ้นสุดลง และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง พญาสุนัขเจ้าปัญญา แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ